คืนนี้คืนที่สอง คืนที่สอง จ้องให้ดี <laughs> จ้องไม่ดีก็ ไม่ได้ <laughs> อด ครับ หนาวแล้ว วันนี้วันที่สองครับสำหรับ ลุ้น น้องดาวมยุรี ข้างในนู้นเลยครับก่อไฟ เพื่อ นอนเฝ้าน้องๆก่อน นู้นเลยครับหนาวเด้เนาะ ข้างไหนหนาวมั่งครับ ก่อไฟผิงอย่างนี้ก็บอกครับ <laughs> น้องๆตัวเล็กตัวน้อย ดาวมยุรีก็อยู่ด้านนู้นเลยครับ อยู่ด้านที่หลอดไฟสว่างนู้นนะครับ ประจำที่นอนของเขาประจำ วันนี้ก็ก่อไฟ เพื่อระบายความ หนาวครับให้มีเกิดความอบอุ่นไล่ยุงไปด้วยในตัวครับ หน้าคอก ครับมาดูด้านนี้ด้านหน้าคอกนี้ ดาวมยุรีก็ ก็เตรียมตัวอยู่นะครับ เธอก็เตรียมตัวอยู่ว่า จะทำยังไงดี <laughs> จะท้องปวดปวดท้องปวดท้องคลอดเมื่อไหร่ ก็ยังลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ครับ ลุ้นเธออยู่เหมือนกัน ก็สัญญาณนั่นก็บอกว่า ราวนมนั่นคัดแล้วครับ ก็ ลุ้นกันไปครับ ลุ้นกันไป คลอดแล้วบอกนะดาว ร้องเรียกก็ได้ <laughs> ภายในครับ ภายใน คอก น้องดาว น้องดาวเอ้ยน้องดาวท้องปุ๋ง ท้องปุ๋งท้องปุ๊ท้องปุ้ง ดาวท้องปุ้ง ลุ้นไปด้วยกันเนาะพี่ๆเพื่อนๆ ลุ้นไปพร้อมกันครับ หนาวด้วยเนาะ <laughs> ตรงนี้ มืดหน่อยครับ แต่ใช้ต้อง ต้องหาไฟอีกสักหลอดหนึ่งแล้วครับ เพื่อมา ติดตรงชายคานี่ครับ ไม่มีไฟ มีแสง เปิดจาก สปอตไลท์โทรศัพท์ <laughs> ครับสาวรอ สาวรอครับสาวรอ สาวหล่อเอ้ยสาวหล่อแง้นมองอะไร แง้นมองอะไร สาวหล่อ น้องสาวหล่อ เล่นกล้องครับสาวหล่อ เห็นกล้องเห็นถ่าย ถ่ายวิดีโอที่ไรสาวหล่อจะมา <laughs> อยากจะมาเข้ากล้อง อยากมาเข้ากล้องด้วย <laughs> ไม่กวน ชอบเล่นกล้องสาวหล่อ ไหนไหนไหน ไหนไหนดิไหนดิไหนดิ ไหนดิสาวหล่อ สาวหล่อไหนดิไหนดิไหนดิเงยหน้าขึ้นเงยหน้า เงยหน้าขึ้นดิ เงยหน้าขึ้นมานี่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  นี่ เงยหน้าเงยหน้าขึ้นมา มันดีสีตังเงยหน้าขึ้นมา มันดีสีตัง หลุดอีกแล้ว เจ้าสิง เจ้าสิงโซ่ขาด ระวังไฟดูดนะไฟช็อตนะเนี่ยสายไฟไม่เห็นเหรอ สายไฟจะช็อตเอานะ แววตา ครับแววตาแววตา สาวหล่อสาวหล่อ บรรยากาศหน้าหนาวครับคืนนี้คืนที่สอง พี่พี่เพื่อนๆท่านใด มีข้าวเหนียวเอามากี้นะครับ <laughs> ไฟกำลังแดงๆเอามากี้ในเด้อ นอนเฝ้างัว เอาข้าวเหนียวมากี้ในเด้อไฟกำลังแดงๆ คลอดแล้วครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องดาว <laughs> น้องดาวคลอดแล้ว ออกมาแล้วตัวเล็กตัวน้อย จะเป็นลูกสาวหรือลูกชายยังไม่ได้ดูนะ ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดูเพศ ตอนนี้กำลังแม่ น้องดาวกำลังเลีย เลียลูกอยู่นะครับเพื่อ เพื่อให้ ให้ความแห้งเลียความแห้งให้ให้ลูกอยู่ เลียไปเลียไป ดาว เลียลูกไปลูกเลียลูกไป เลียเข้าเลียเข้าอย่าได้แห้งๆ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า มาบำรุงข้างนอกเอาได้ครับ แต่ท้องแม่ก็ยัง ยังไม่ ไม่ยุบเท่าไหร่ ถึงแม้คลอดออกมาก็ยังท้องยังยังไม่ยุบเท่าไหร่ มาลุ้นอีกทีครับว่า <laughs> แฝดเปล่าดาว <laughs> ท้องยังไม่ยุบสังเกตได้ที่ท้องครับ ท้องสังเกตได้ ยัง ต้องหะไว้ก่อนครับถ้าไม่งั้นจะห่วงลูก เธอจะห่วงลูกเธอ ขณะนี้ก็เวลา วันที่เท่าไหร่ครับ เวลาสิบ สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ สิบสี่นาฬิกาวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม ออกมาแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์ครับสมบูรณ์แบบครับ ออกมาเสร็จสมบูรณ์แบบสวยงามครับสีขาว <laughs> สีขาวจั๊วะเลยครับ <laughs> สีขาวจั๊วะเลย ให้เธอได้เลียลูกไปก่อนครับเพื่อจะได้ ซับความแห้ง เข้าไปจะได้แข็งแรงครับ ออกมาใหม่ก็ประมาณนี้ครับ มาใหม่ก็ประมาณนี้แต่พอโตขึ้นพอเดินโดนลมโดน โดนอากาศขึ้นก็จะตัวก็จะใหญ่ขึ้น พองตัว <laughs> ตัว นี่ครับการ สัญชาตญาณของสัตว์ ที่ออกมาครับ แม่ดาวมยุรีออกคลอดแล้ววันนี้วันดีด้วยนะครับผม <laughs> วันดีด้วยครับวันนี้ วันดีจังเลยวันนี้ออก มาสมบูรณ์แบบ เลียไปก็ ให้เลียลูกไปก่อน เพื่อซับความแห้ง เป็นความชื้นนะครับซับความแห้งแต่ท้ายจะได้ อ่าจะได้ดูช่วยครับดูช่วยบางบางทีแม่อาจจะเผลอเหยียบ เหยียบขาเหยียบขาลูกมั่งก็อาจจะคอยระวังช่วยครับ นะครับไทยขออนุญาต วางกล้องก่อนนะครับถือกล้องอยู่ครับ ขออนุญาตเอากล้องตั้งกล้องก่อนนะครับนะ ปื๊ดอะปื๊ดอะปื๊ดขาขากล้องออกหน่อยปื๊ดปื๊ดปื๊ดจึ๊ก มาทางมุมนี้ มุมนี้ก็จะมองเห็นครับ เอามาที่แดดหน่อยครับจะได้แห้งไวๆแม่นั้นเลียแล้วครับเลียช่วย ให้ยกไปที่แดดหน่อยนึงครับ เพื่อ เพื่อความแห้งครับ เพื่อความแห้งของน้อง จะได้แข็งแรงจะได้กินนมแม่ไวๆครับ อาการนั้นแม่วัวก็ต้อง ถ้าคลอดแล้วต้องให้ลูกกินนมหรือลูกก็ต้องรีบกินนมแม่ครับตามธรรมชาติตาม ตามมา ตามมาที่ ล้มลุกล้มลุก <laughs> ตามสัญชาตญาณครับเพื่อจะต้องกินนมแล้วหนีจากสัตว์ป่าครับสัญชาตญาณของสัตว์ของวัวประมาณนี้ครับ ก็จะเลียลูกไว้ให้แห้งก่อนครับ เดี๋ยวก็ลุกได้ครับ อาการของวัวคลอดก็ ลูกวัวจะลุกกินนมได้ก็ประมาณไม่เกินสามสิบนาที สำหรับวัวที่เลี้ยงเองนะครับถ้าวัวป่าก็จะประมาณห้านาทีสิบนาทีต้องลุกครับต้องรีบ เพราะหนีสัตว์ป่าอย่างที่ไทยบอกไว้ว่า ต้องหนีพวกหมาหมาในหรือว่าเสือหรือว่าสิงโต ที่สัตว์กินเนื้อครับต้องรีบ น้องก็จะพยายามพยายามจะลุกนะครับ ดูสัญชาตญาณพยายามจะลุก แม่ก็ยังเลียอยู่ครับเลียเพื่อเพื่อ รับความแห้งให้ เอาลุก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 ลุ้นหน่อยลุ้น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  <laughs> ลุ้นไปด้วยกันครับ ลุกลุ้นหน่อยธรรมชาติของเขาครับ แต่ถ้าลุกไม่ได้ไม่นั้นจริงๆก็ต้องช่วยครับต้องช่วยนะครับ ต้องช่วย แต่วันนี้เป็นกลางวันช่วงนี้เป็นกลางวันอาจจะลุกแล้วครับลุกแล้ว แต่ก็ลุกได้ครับ แสดงว่าแข็งแรงครับสมบูรณ์แบบ แข็งแรงออกมาแข็งแรง มาแข็งแรงดีทีเดียว ก็เตรียมจะลุกนะครับ มีความมีความพร้อมพอสมควรนะครับจะลุก จะลุกเดินนะครับ ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับยี่สิบนาทีเลย เตรียมพร้อมจะลุกเดินแล้วครับ ความความแข็งแรงของเธอเธอจะลุกเดินแล้วครับสาวน้อย <laughs> สาวน้อยสาวน้อย เตรียมแล้วครับ แม่ก็ยังซับอยู่เรื่อยครับซับไปเรื่อย แข็งแรงทีเดียว สมบูรณ์แข็งแรงครับเริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้งลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับ พอแห้งก็จะแข็งครับขา ร่างกายก็จะแข็งขึ้นก็จะเตรียมลุก เพื่อไป ดูดนมแม่ครับดูดนมแม่ เพื่อไปดูดนมแม่อ่ะลุกแล้วลุกลุกเอาเอาบุยเอาบุย <laughs> ล้มลุกคลุกคลานไปก่อนครับประมาณนี้ครับ แต่ก็ลุกได้ครับ ถือว่าแข็งแรงทีเดียว ก็เตรียมจะลุกได้เลยครับ เมื่อกี้เห็นลุกไปทีนึงแล้ว จะกินนม จะกินนมลุกไปทีนึงแล้ว ลุกแล้วครับลุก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  ลุกยืนนะครับ ได้ลุกยืนแล้ว ยืนเพื่อจะ เสริมสร้างความแข็งแรง ให้ กล้ามเนื้อกล้ามขา เส้นขาครับนี่ครับยืนแล้วครับ ยืนขึ้นแล้ว พอยืนขึ้นท่านี้ก็จะไป หัวก็จะไปทางด้านท้ายแม่ก็จะได้เห็น เห็นเต้านมแล้วครับ พยายาม เธอจะพยายามให้ ให้เห็นเต้านมให้ได้เจอนมแล้วครับ เข้าไปตรงเต้านมแล้วครับ เข้าไปเจอตรงเต้านมแล้วทีนี้ก็จะได้จังหวะ วิธีดูดได้แล้วครับ ถ้าเอาปากเข้าไปได้ก็ดูดได้นะครับ เดี๋ยวกระจุกกระจักอยู่นะครับกำลังควานอยู่ครับควานหา หานมอยู่ครับ ควานหานมอยู่เด้อ ไม่ใช่นั้นขาขาขานมอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหนึ่งอยู่ข้างหนึ่ง นมอยู่อีกข้างหนึ่งไม่ใช่นม หาจนเจอแหละครับหาจนเจอ แต่ก็เจอครับ ไม่พ้นความสามารถน้องแน่ๆเพราะสัญชาตญาณต้องเจอนม ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละครับแล้ว ได้กินนมแล้ว ได้กินนมแม่แล้ว ถ้าได้กินแล้วทีนี้รู้ที่เลยครับ รู้ว่าช่องนมอยู่ช่องไหนทีนี้ก็ ขาหน้าขาหลังก็วิ่งปั๊บเข้าไปเลยแหละ <laughs> นมให้เจอ หานมให้เจอเดี๋ยวก็เจอ ลักษณะนี้ต้องเจอแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ระหว่างราวนม ปั๊บนั่นเสร็จเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยได้ดูดแล้วได้ดูดนมแล้วชัยโยได้กินนมแม่แล้ว ชัยโยได้กินนมแม่แล้วฮิวฮิว <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะยาวไปนิดหนึ่งนะครับพี่ๆเพื่อนๆขอเป็นกำลังใจให้ไทย ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชม ต่อไปนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย